ครับเอ่อผมมาร์ค ซี วี สามเอ็ดตอนนี้ปีสี่หลักสูตรปกติครับ ที่ ที ดี เอส Interactive ครับ ครับผมเข้าผ่านทางโครงการเอ่อ The Internship Program อ่าเขาจะเปิดรับสมัครให้เลือกสายทำงานมีสามสามอย่างสามอย่างวะสามอย่างจะมี Dev Design แล้วก็ Business โดยเขาจะให้โจทย์มาให้ทำเสร็จแล้วก็พอทำเสร็จพอส่งไปเขาจะประกาศผลก็จะเป็นสัมภาษณ์รอบแรกจะเป็นสัมภาษณ์เกี่ยวกับเทคนิคเทค technical หรือว่าแบบแล้วแต่สาขาที่ตัวเองสมัครเข้าไปเสร็จแล้วพอสัมภาษณ์เสร็จเนี่ยก็จะประกาศผลเป็นวัน Draft Day ก็คือเป็นการไปสัมภาษณ์กับบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพที่เขาอยู่ในโครงการเหมือน draft ตัวตัวผู้เล่นเหมือนทีมอเมริกันฟุตบอลอะไรเงี้ยที่จะมีเออมันเขาเขาเอา concept มาจากอันนั้นจริงๆก็เหมือนเราเลือกบริษัทแล้วบริษัทก็จะเลือกเราถ้าตรงกันก็นั่นแหละเราก็จะได้ทำงานเสร็จแล้วเราก็คุยกันได้ว่าเราจะจะทำถึงเมื่อไหร่จะทำยังไงก็ได้ได้หมด เงิน เงินก็ได้ ในส่วนเทคนิคถามว่ายากไหมคำถามไม่ได้ยากแต่ว่าที่เขาต้องการจริงๆค่อนข้างที่จะลึกเขาถามถึงขั้นว่าคุณจะทำ Data Struct ยังไงเก็บ Data Struct ยังไงหรือว่าถ้าเป็นไปได้คือเขียนเขียน pseudo ให้เขาได้เลยประมาณนี้เป็นเกี่ยวกับ Marketing Solution ตอนแรกอ่ะเป็น Software House รับทำเฉยๆแต่พอหลังๆมี product ของตัวเองแล้วพอมีลูกค้ามาก็ปรับของ Product ให้แบบเข้ากับ requirement ของลูกค้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ต้องแบบ build เองตั้งแต่เริ่มเป็นพวกแบบ marketing แบบ automation มีแบบ ซี เอ็ม เอส มีตัว tracker ลูกค้าให้มีเป็นตัว marketing ให้อย่างเงี้ยเริ่มต้นเนี่ยได้ไปทำเป็นตัวของ ยู เอ ที Test Case ยู เอ ที คืออันที่เป็นแบบลูกค้าใช้อะเออสมมุติมึงเขียนไปมึงเขียนไปใช่ป่ะเสร็จแล้วมึงก็เหมือนไล่ดูว่าแอปเนี้ยมันไอ้อันนี้แอปเนี้ยทำอะไรได้บ้างปึ๊บเสร็จแล้วก็เนี่ยเอาเนี้ยเวลาไป test ปุ๊บมึงก็กาง test case เนี้ยกับลูกค้าลูกค้า test แล้วก็เช็คไปเลยว่าผ่านไม่ผ่านเสร็จแล้วกูก็ต้องทำ test ต่อก็คือทำอันเนี้ยเสร็จแล้วหลังๆอ่ะก็คือคือไม่มีงานแล้วก็เลยต้องไปทำ test นั่งทำ test แล้วก็ list bug ให้เขาได้ไปทำตัวที่เป็น test file ของเป็น อี ทู อี test ที่แบบตั้งแต่ต้นจนจบแต่ว่าได้ทำแค่ส่วนหนึ่งเป็นตัวแค่ตัว back end คือค่อนข้างเงียบเหงาเพราะโควิดอืมไม่มีใครคุยด้วยมีแต่เพื่อนเพื่อนคุยกันนี่เขาก็สอนแหละมันไม่ค่อยมีงานอ่ะอยากไปฝึกงานอ่ะอยากทำงานกูไม่มีงานทำแนะนำโครงการ The Internship ก็ก่อนจะเลือกบริษัทก็ศึกษาให้ดีก่อน
ชื่อพ่อชื่อแม่ ชื่ออาจารย์ที่ไม่ชอบ
แต่ถ้าชื่อคนไม่ชอบน่าจะเป็นมึงอะน่าจะเป็นมึง